ขี่
อ๋อมามาซื้อเมนทอสอ๋อมาเอาไอ้ส้มตำครับ
ส้มตำให้ลูกค้า
ใช่ครับ
อ๋อ
เขายังทำไม่เสร็จมันมาซื้อเมนทอส
แฟนคลับพี่ดิวขับขับอะไรนะ Shopee ขับได้นานยัง
Shopee Food ครับ ประมาณปีหนึ่งมาครับ
อ๋อ ปีหนึ่งมาซื้ออะไร
เมนทอสครับ
เมนทอสอ่ะพี่ให้ตะกร้าตะกร้าเนี้ยอยากกินอะไร
อ๋อ
อยากอยากกินอะไร
เหรอครับ
มาพี่อ่ะอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยววันนี้ดีเอามา เอามา โทรศัพท์มาอ่ะหนูถือหนูถือนะพี่ดิวมีเกมให้เล่น ก็คือพี่ดิวมีเกมให้เล่นดีกว่าวันนี้ เอาแบบน่ารักน่ารัก ตึงตึงตึงพี่จะตั้งเวลาสองนาทีหยิบอะไรก็ได้ในนี้
อ๋อโอเคครับ
ให้หมดเลย โอเคนะ
ครับผมครับ
อ่ะหนึ่งสองสามเริ่ม <laughs> อ่ะหยิบเลยหยิบเลยหยิบแบบไม่ต้องคิดเลยนี่ เหลือหนึ่งนาทีสี่สี่วิเออหยิบไม่ต้องคิดเลยตะกร้าไม่พอไปเอาอีกนี่เอาตะกร้ามาอีก อ่าอ่าอ่า
หยิบเลยลูกไปหยิบค่ะ
หยิบเลย
หยิบเลยค่ะ
เหลือหนึ่งนะให้เวลานานมากเลยนะสองนาทีเนี่ย
หยิบเลยลูกกวาดลงเลยลูก
อ่า อยากกินอะไรเนี่ย เนี่ยเอาไปแบบไปต้มไหมไปต้มไหมเนี่ยนี่ในห้องเนี่ยเอามงมาม่าอ่าใช่
รวบเลยรวบเลย
ใช่รวบเลย รวบเลย
กาแฟลูกกาแฟ
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วรวบเลยรวบเลยเร็วตึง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 ห้าสิบห้าวินาทีสุดท้าย ถือว่าหยิบช้าอยู่นะ
ขนมปังไหมขนมปังปากด้านหลัง
อ่าเอาเอาที่จำเป็นเอ้ยแต่เขาก็หยิบแบบที่จำเป็นของเขาจริงๆนะ
เอ่อที่เขาอยาก
เออขนมปัง
อะไรอีกเร็ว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 
อ่า ของเครื่องใช้ไหมเครื่องใช้
อ่ะของใช้ของใช้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ของใช้โฟมล้างหน้า เอาตะกร้าไปอีกนี่นี่นี่
โอ้หนักแล้ว
นี่นี่ นี่มานี่มานี่
ฝั่งนี้ของใช้
นี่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 
ไปเลยค่ะ
ยี่สิบแปดวิสุดท้ายโฟมล้างหน้าโฟมล้างหน้าโฟมแล้วดูราคา
เร็ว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  หยิบเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดหยิบเลย
แล้วดูราคา
เร็วเร็วแป้งแป้ง
เอ็นดูความดูราคา
ยาสีฟันแป้งยาสระผมเอาเร็วเร็วเร็ว
สิบหกวินาทีสุดท้าย ยาสีฟันยาสีฟันไป
เดี๋ยวก่อนพี่ดิวช่วยหยิบแล้วนะพ่อแป้ง
ฮะหมดยังหมดยังสี่สามสอง
สองหนึ่งโอเค
หนึ่งโอเค
อ่า
เย่มีความสุขไหมครับ
โอ้
มีครับ
วันนี้รู้สึกยังไงเล่นเกมกับพี่ดิว
ดีใจครับผม
ดีใจเมื่อกี้น้องมาขอถ่ายรูปก็เลยแบบว่าเฮ้ยแบบน้องทำงานสู้ชีวิตด้วยก็เป็นกำลังใจ
สู้สู้ครับเพราะว่าพ่อเพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่ครับ
แล้วหนูอยู่กับใคร
อยู่กับแม่สองคนครับ
หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ยังเด็กอยู่เลยอ่ะไปเช็คบิลกันกำลังใจวันนี้ครับ แล้วหยิบดูราคาด้วย เอ็นดู ดีมาก
ได้ค่ะ
ถือว่าน้อยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับพอพอ
โอเคครับ ทำไมหนูไม่หยิบเยอะอ่ะ
อ๋อมือไม่รัว ถือโทรศัพท์ด้วยใช่ครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม โอเค เดี๋ยวเราเช็คบิลครับ เอากลับได้ใช่ไหม
ได้อยู่ครับ
โอเค อันนั้นใช่เปล่า
อืมพอเจอ
ใช่เปล่าอันนั้น ดี อันนั้นใช่ไหม
อืมอันนั้นไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอเค ได้สามตะกร้าทุกคนหนูชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องเฟิร์สครับผม
น้องเฟิร์สอายุยี่สิบเอ็ดนะครับทำงานสู้ชีวิตมากแล้วนอนกี่โมงเนี่ยเฟิร์ส
อ่าเสร็จออเดอร์นี้ก็จะกลับแล้วครับผม
อ๋อ พอดีฟุกพอดีวันนี้วิ่งได้เท่าไหร่
อ่าวันนี้เหรอครับ
อ่าวันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ ค่าแรงของแบบพนักงานไอพนักงานแบบส่งของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
วันนี้ผมเอ่อได้ประมาณหกร้อยครับ
หกร้อยสามสิบห้าบาทก็คืออันนี้คือค่าคอมมิชชั่นเหรอ
ใช่ครับค่ารอบครับ
อ่าค่ารอบก็คือวิ่งวันนี้วิ่งได้แค่กี่โมง
วันนี้ผมวิ่งตั้งแต่ประมาณอ่า
หกร้อยสามสิบห้าบาทเนี่ย
หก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 โมงครึ่งครับ
หกโมงเช้า
อ่าหกโมงครึ่งเอ้ยหกโมงเย็น
อ๋อ
ใช่ครับ
หกโมงเย็นตอนนี้เที่ยงคืน
ก็หลายชั่วโมงอยู่นะ
วันนี้วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็ถือว่าแบบ
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยนะ
เก่งมาก
วันนี้มีเงินเก็บปะ มีเงินในบัญชีเท่าไห็ร่ตอนเนี้ย
อ่าก ก็มีอยู่ประมาณ ประมาณเอ่อยี่ยี่สิบกว่านี่ครับเพราะว่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ถอนจากบริษัท
ฮะ อ่ายี่สิบ ยี่สิบกว่าล้าน
ยี่สิบ
เอ็นดู เอ็นดูธนาคารอะไร
อ่ากรุงไทยครับ
อ๋อนี่นี่มีสามสิบหกบาทนี่ สามสิบหกบาทเนี่ย เดี๋ยวเติมใจใส่บัญชีก่อน เติมใจแม่เดี๋ยว ค่อยไปแอะนี่เอานี่นี่นี่ตอนนี้ อ่ะให้พี่สแกน เติมใจใส่บัญชี พิงพิงซึงเคยเห็นเคยเห็นพี่ดิวช่วยคนแบบนี้อยู่ใช่ไหม
ก็เห็นมันผ่าน
อ่า อ อ่ะ ที่ให้กำลังใจน้องเฟิร์สนะคะสิทธาทัศน์เนาะ
ใช่ครับ
อ่าไปดูมีเงินในบัญชีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ตึงเย
ห้าพันสามหกบาท่โอ้ขอบคุณครับ
เพิ่มให้อีกนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ห้าพันสามสิบหก บาท แล้วก็ให้ของน้องด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ดิวมากครับ
support support ดีใจ
ดีใจมาก
อ่ะกอดหน่อยสู้ๆกำลังใจ
น้ำตาจะไหลเลย
เอา
อยากลอง แบบช่วงนี้แบบว่าลนแบบหาตังค์ให้แม่นะครับ
เออกระกระสู่ว่าอีสานเนี่ยบ่
ช่วยช่วยแม่ พอได้อยู่ครับ
บางลากระสู่คักเนาะ
งานครับ
อ่ากำลังใจ ดีใจลาดีใจ เดี๋ยวน้องน่ารักน้องแบบ เดินวิ่งมาแบบว่าพี่ดิวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาถ่ายรูปด้วย
ใช่ครับ โอ้ตื่นเต้นตื่นตัน
อ่า กำลังใจครับ ในรถหนู
รถมาใส่หน่อย
อ๋อแล้วก็มีแบบ แบบเนี่ยใช่
กล่องใส่อาหาร
ๆเขาให้ติดกันแล้ว
ใช่ไหม มาที่เอาไปส่ง
ครับ
เอาเอาของเรา
เอา
โอเค แสดงว่าชอบกินโค้ก
อ๋อแม่แม่ก็ชอบครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้หยิบให้คุณแม่
เนี่ยชอบกินโค้กเหมือนพี่เลขาเลย เออ
กินแล้วชื่นใจ
กินแล้วชื่นใจ
เอาเรนเตอร์ไหม แม่ของแม่จ่ายได้ไหมโอเค
อ๋อ มีไหมพอไหมอ่าเก่งๆนะ
แต่แม่สแกนได้
ครับมาพี่ไปส่ง
ครับผมเดี๋ยวผมขอไปรับส้มตำแป๊บนึง รับส้มตำโอ้
อ๋อน้องยังน้องยังรับออเดอร์ยังส่งไม่เสร็จไงพ่อ
รับอยู่ครับเพราะว่าลูกค้าตอนนี้ลูกค้าเขาก็เออรอรอเรื่อยๆครับ
เออเนี่ยไปส่งที่รถนี่หรอ นี่รถน้องรถเฟิร์ส
ใช่ครับ
น่ารัก กำลังใจ เอ็นโดอ่ะ
ครับผม
สู้ๆนะลูก ไปกลับบ้านเลย ช่วยเหลือน้องครับ น้องเขาสู้ชีวิต อ่าเออ
ครับ อืม
โอเค สู้ๆนะลูก
ครับผม
สู้ๆนะได้นะ อ่า โอเค
ปังๆนะลูก
กำลังใจอะลูก
ครับผม
สู้ๆฝากติดตามพี่ดิวด้วยนะครับทุกคน วันนี้มาเจอน้องเฟิร์สให้กำลังใจน้องเฟิร์สนะครับ ดีใจปะ
ครับดีใจแห้งครับไอ้โอ้ เสียหายเลยเหมือนกันตื่นตันเนี่ยง
สู้ๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
ไปไปนอนแล้ว
ครับผม
พรุ่งนี้เจอกันโตเกียวมิวสิก ครับ
ร้อยล้านสองร้อยล้านพันล้าน
ขอบคุณครับ
ไอแลนด์โมเดี๋ยวมาขอวาบหรือว่า